สวัสดีเจ้าแม่ออมสินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองห้าหกเจ็ด ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้าวันนี้ปรับตัวลงต่อเนื่องจากวันนี้ เงินบาทอ่อนค่าที่บริเวณ สามสิบห้าจุดศูนย์สี่ศูนย์ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ชะลอการปรับตัวลงของทองในประเทศทองคำสปอตยังคงปรับตัวลงต่อเนื่องโดยยังคงได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์และการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ รวมถึงข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐที่ออกมาสอดคล้องกับที่ตลาดคาดการไว้ท่ามกลางความกังวลมาตรการและนโยบายต่างๆของนายโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐจะส่งผลให้เงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นอาจทำให้ธนาคารกลางสหรัฐเฟดชะลอการปรับลดอัตราดอกเบี้ยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะทองคำสปอตเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ สองพันห้าร้อยหกสิบสองจุดหนึ่งห้าห้า ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งศูนย์หกจุดสี่แปดสาม จุดด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ เทขายทองคำออก หนึ่งจุดสี่สี่ ตันปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ แปดร้อยเจ็ดสิบจุดห้าสาม ตันขณะที่นักลงทุนนะคะจับตาข้อมูลเงินเฟ้อฝั่งผู้ผลิตดัชนี พี พี ไอ ซึ่งเป็นข้อมูลเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้ผลิตที่จะประกาศในวันนี้ทั้งนี้ดัชนี พี พี ไอ เป็นอีกหนึ่งข้อมูลเงินเฟ้อที่เฟดให้ความสำคัญนำไปใช้ประกอบการพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยรวมถึงติดตามจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์การแถลงของนายเจโรมพาเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดเพื่อหาสัญญาณเพิ่มเติมเกี่ยวกับแนวโน้มนโยบายทิศทางดอกเบี้ยของเฟดราคาทองคำเคลื่อนไหวไซด์เวย์ทิศทางขาลงระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ดอลลาร์และ สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สองพันหกร้อยห้า ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองห้าหกเจ็ด ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำห้าครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ห้าปรับลดลงมาอีกห้าสิบบาทสรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นลบไปที่สี่ร้อยบาท
แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินไว้นะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ